สวัสดีครับ จริงๆไม่อยากบอกเลยว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะฮะ ก็เลยวันเก่าเข้าวันใหม่ไปแล้ว แต่ผมว่าเผลอหลับไปตอนหัวค่ำแล้วตื่นมากลางดึกนะฮะ ก็จริงๆอะวันนี้ตั้งใจจะทำคอนเทนต์ แล้วมันเผลอหลับไปนะ แต่ว่าอ่ะไหนๆก็ตื่นมาแล้วก็ต้องทำให้ได้ฮะ เพราะมันผ่านเวลามานานแล้ว เรื่องนี้ถูกทิ้งมานานเป็นเดือนนะฮะ เลยจำเป็นต้องรีบทำนะ ไม่อยากให้เวลาผ่านไปเปล่าๆ อันนี้เป็นภาค 2 ของเรื่องรูป ing ที่ไม่ใช่กริยา แต่เป็นคำคุณศัพท์นะฮะ ถ้าใครเคยดูอันเก่า อันนี้เป็น part 2หรือ episode 2ต่อจากคราวนั้นนะฮะ เป็นการทิ้งช่วงที่นานไปหน่อยนะครับ ก็ตามนี้เลยฮะบนกระดานเลยครับคำพวกนี้เป็นคำที่ต่อจากคราวที่แล้วนะฮะ เป็นชุดต่อจากคราวที่แล้วคำศัพท์ที่ผมหามาให้ต่อที่เคยบอกว่าจะมาเพิ่มให้ใน part 2นะฮะก็มาแล้ว เป็นคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ing ไม่ใช่คำกริยา เพราะฉะนั้นทำให้ความหมายของ verb to be นั้นไม่ได้แปลว่ากำลังนะ ลองทบทวนดูใน part ที่ผ่านมาแล้วเอาอันนี้ไปประกอบด้วยนะฮะ ทุกคำมีความหมายแปลว่าหน้านออานาไม่เอกหน้าเนี่ยนะฮะหน้านะไม่ใช่หน้าตานะอ่ะตามนี้เลย astonishing astonishing น่าประหลาดใจ น่าอัศจรรย์ใจ astounding astounding อันนี้ก็ความหมายคล้ายๆกัน น่าประหลาดใจแต่มีความงงงวยผสมอยู่นิดนึงนะ confusing confusing คำนี้เห็นบ่อย น่าสับสน น่างงงวยเหมือนกัน disappointing disappointing น่าผิดหวังนะครับ fascinating fascinating มีความคล้ายคำว่า interesting แต่ว่ามันมีความน่าประทับใจ มีความน่าแบบว่าหลงไหล มีเสน่ห์บางอย่างแฝงอยู่ด้วยนะฮะ fascinating ถ้าแปลตัวก็ประมาณว่าน่าหลงไหลนะ โอเค frightening frightening นะ นี่ออกแบบชัดเจนก่อนนะ ถ้าบางคนฝรั่งบางคนออกเสียง frightening frightening นะ ตัวกลางเนี่ยจะหายไปเลยนะ แต่ถ้าออกแบบให้มันแบบชัดเจนก็ frightening หรือ frightening นะก็ได้ disgusting จริงๆ ตอนแรกผมลืม ผมจะต่อตรงนี้ <laughs> แล้วผมเพิ่งนึกขึ้นได้ เลยเขียนไปแล้วเอาไม่อยากลบอ่ะ คือ disgusting น่าขยะแขยง น่าสะอิดสะเอียนนะฮะ อะไรที่ทำให้คุณกินข้าวไม่ลงอะอารมณ์วันนั้นนะ disgusting pleasing pleasing มาจากคำว่า please ที่แปลว่าได้โปรดอะนะ ได้โปรดกรุณาคำขอร้องอ่ะแต่จริงๆคำนั้นมันเป็นคำกริยา มันแปลว่าทำให้พอใจก็ได้นะ สังเกตว่าเวลาเติม ing ตัด e ออกคำไหนที่ลงท้ายด้วย e อ่ะจะตัด e ออกหมดนะฮะหลักการคือประมาณนี้ด้วยนะ pleasing น่าพอใจ น่ายินดีชุดนี้คือคำศัพท์ที่ค้างอยู่ ผมบอกแล้วว่าผมจะเก็บให้หมดเลยใน episode 2นะ เพราะฉะนั้นจะไม่มี episode 3นะ ถ้าเป็น episode 3แล้วยึดตามหัวข้อเรื่องว่า ing ไม่ได้แปลว่ากำลังเสมอไป มันจะเป็นเรื่องอื่นแหละ ซึ่งไม่ได้แปลว่ากำลังเหมือนกัน แต่เป็นคำประเภทอื่นแหละ แต่ประเภทที่เป็นไอ้คุณศัพท์เรื่องนี้ ผมจะให้จบวันนี้นะครับ ก็จะกี่นาทีก็ไม่รู้แหละ แต่คงยกประโยคตัวอย่างมันไม่ได้หมดนะ เอาเท่าที่เวลามันพอทำได้อ่ะนี่3นาทีครึ่งละอ่ะเคยเห็นคำนี้ไหมครับต่อจากเมื่อกี้นะ fascinating ไม่ใช่สิ โอ้พลาดกลางอากาศเลย ผมคงง่วงนอนจริงกันแหละนะอ่ะโอเค ขอโทษทีคำนี้ fascinating เขียนไปแล้วอ่ะ satisfying อ่ะเน้น ing นะ satisfying น่าพอใจ น่าพึงพอใจ satisfying ต่อไปนะฮะเรียงตามตัวอักษรนะพยายามเรียงตัวอักษรอ่ะ terrifying terrifying น่ากลัวนะคำนี้จำไว้นะน่าพึงพอใจ น่ากลัวนะฮะนะไป มีความสยองขวัญผสมอยู่นิดหน่อยด้วยนะฮะอาจจะเป็นงั้นตื่นตระหนกตกใจ terrifying อ่ะต่ำไปไหมคำนี้ก็คงจะรู้จักกันดีนะฮะ worrying worry มาจาก worry อ่ะ worrying น่าเป็นกังวล น่าเป็นห่วง น่าวิตกไปหมดอะไรเงี้ยนะ worrying ลืมคำนี้อีกแล้ว tiring tiring คำนี้นะฮะ ปกติมันมาจากว่า tired ที่แปลว่าเหนื่อยนะ แต่พอเติม tiring มันแปลว่าน่าเหนื่อยหน่าย น่าเบื่อหน่าย สิ่งที่มันซ้ำซากจำเจทำอยู่เป็นประจำแล้ว อยากจะเลิกทำอะไรเงี้ยนะ tiring ซึ่งต้องระวังให้ดี ในรูป ed จะมีความหมายแปลว่าเหนื่อย ความหมายจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนอกนั้นคำอื่นจะมีความหมายคล้ายๆกับความหมายเดิมอ่ะนี่คือคำคุณศัพท์ที่เติม ing แล้วแปลว่าน่าต่อจากคำ part ที่แล้วนะ ทิ้งช่วงไปนานไปหน่อย ก็คงจะยกตัวอย่างสักนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าไม่อยากให้คลิปมันยาวมาก5นาทีกว่าละอ่ะจริงๆวิธีการแต่งประโยคเนี่ยเราแต่งสั้นๆง่ายๆได้เลย แต่ว่าให้เปรียบเทียบกับประโยคที่มันมีความหมายเดิมเป็นคำกริยา it is barking ประโยคนี้จะมีความหมายเป็นหมาแน่ๆ เพราะว่ามันเห่าเห่าไง มันกำลังเห่าอยู่ it is barking เราก็เปรียบเทียบกับรูปที่เติม ing it is tiring มันช่างน่าเหนื่อยหน่ายเหลือเกิน อย่างนี้นะฮะ ใช่ไหม ผมใช้ it แล้วกันง่ายดี It's wagging its tail อันนี้เน้นสุนัขเลยนะ เน้นหมาเลย มันกำลังกระดิกหางของมันwag แปลว่ากระดิกนะฮะ It's wagging its tail เราเปลี่ยนให้เป็นรูปคุณศัพท์คำอื่น It's disappointing มันช่างน่าผิดหวัง โอ้ หน้าจอก็แคบเนาะ ดันเอาคำยาวสิอ่ะงั้นขอคำสั้นๆแล้วกันนะครับ ก็คงยกตัวอย่างไว้บ้างนิดนึง คงไม่สามารถยกมาหมดทุกคำนะฮะ ไม่หมดทุกคำแต่ไม่เป็นไร เราก็จำคำศัพท์จำความหมายเอาแล้วเอาหลักการไปใช้ได้ It's pleasing มันน่าพึงพอใจ อ่ะ ประมาณนี้เลยเห็นไหมนี่นะฮะวิธีการใช้ไม่มีอะไรยากเลยคือจำไว้ว่าถ้าเป็นคำกริยาแปลว่ากำลัง verb to be นะ แต่ถ้าเป็นคำคุณศัพท์กลุ่มนี้ก็แปลว่าน่าไปตามความหมายของมันเลย ไม่ต้องแปล verb to be มันน่าเหนื่อยหน่าย มันกำลังกระดิกหางของมัน มันน่าพึงพอใจ ประมาณนี้ ก็จริงๆก็คงไม่ยากอะไรมาก ผมก็คงจะเอามาพูดถึงให้จบตรงนี้นะฮะ แต่ละคำก็จำความหมายเอาแล้วกัน แล้วก็เอาหลักการไปปรับใช้เอานะฮะ มันเป็นคำคุณศัพท์นะ ing กลุ่มนี้นะ สามารถวางหน้านามได้ด้วยนะครับ มีโอกาสจะเอามาวางหน้านามให้ดู หรือเอามาให้ดูรูปประโยคที่มันยาวๆกว่านี้ อีกหน่อยแล้วกัน เอาไว้โอกาสหน้าเจอกัน เอาละฮะ โอเค ผมได้มาปิดท้าย episode ที่ค้างคาอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อย จะได้ดูเนื้อหาเรื่องอื่นต่อไป ครับขอบคุณมากที่รับชมติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามด้วยครับ Good night.